ก็ได้รับการแบ่งปันมาจากหนังสือ Conversation with God ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ ล้วนเกิดจากความคิดของเราทั้งสิ้นค่ะ ความคิดคือพลังงานค่ะ คุณคิดสิ่งใด คุณกำลังสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานออกไปยังจักรวาลค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันค่ะ ก็เกิดจากความคิดที่คุณมีต่อตัวคุณเองในอดีต เกิดจากความคิดที่คุณมีต่อการงานของคุณ เกิดจากความคิดที่คุณมีต่อเงินที่คุณมี ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่นั่นหมายความว่า ความคิดในอดีตที่คุณคิดต่อสิ่งต่างๆค่ะ ไม่ได้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิต ไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิต คุณจงรู้ความจริงข้อนี้ จงหยุดคิด สิ่งที่คุณเคยคิดต่อสิ่งต่างๆ และตัวคุณเอง สิ่งที่หนังสือ Conversation with God สื่อสารค่ะ พระเจ้าหรือว่าพระผู้สร้างโลกและจักรวาลนี้ค่ะ ท่านสื่อสารว่าวันนี้สิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ ก้าวแรกในการที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือการสำรวจความคิดของตัวเราเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวุ่นวายอยู่กับการทำงาน วุ่นวายกับการหาเงิน โดยที่เราไม่ได้หันกลับมาแล้วสำรวจความคิดที่เรามีต่อสิ่งต่างๆค่ะ คุณจะไม่มีสติรู้ตัวเลยว่า แต่ละวัน 60,000 กว่าเรื่องนั้นสิ่งที่คุณคิดสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิตหรือไม่ วันนี้ค่ะให้คุณฝึกอยู่กับตัวคุณเอง เพื่อสำรวจความคิดของตัวคุณเองค่ะ สัก 10-15 นาทีค่ะ แล้วคุณลองจับความคิดคุณดูนะคะ ว่าความคิดที่คุณผุดขึ้นมาค่ะ ตอนคุณนั่งนิ่งๆอยู่คนเดียวน่ะ ความคิดนั่นน่ะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ช่วงแรกที่ปิ๋วทำนั้นค่ะ กว่า 90% เป็นเรื่องไร้สาระและเป็นเรื่องที่ไม่ได้ส่งผลต่อเป้าหมายหรือความฝันในชีวิตที่ปิ๋วต้องการเลยค่ะ วันนั้นแหละค่ะ ปิ๋วได้ตื่นขึ้น และมาตระหนักกับตัวปิ๋วเองว่า วันนี้ฉันคงต้องละทิ้งความคิดที่ฉันเคยมีในอดีตแล้วล่ะ เพราะความคิดที่ฉันเคยมีในอดีตนั้น มันเป็นความคิดที่ไม่เคยสอดคล้องกับชีวิตที่ฉันต้องการเลยในชีวิต และสิ่งที่ฉันคิดนั่นแหละ ทำให้ชีวิตฉัน เป็นผลลัพธ์ดังเช่นในปัจจุบัน ดังนั้นวิธีการแรกก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณสำรวจตัวคุณเองเรียบร้อยแล้ว จงละทิ้งความคิดทั้งหมดที่คุณเคยมี